คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เราก็มีอยู่ สองพัน point นะครับผมกับเกม Alien Hunter นะก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป มา เลยเลยครับผม point วันนี้ เอาวันนี้ไม่เปิดห้องเลยเว้ย ไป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  ยิงไปก่อนตีตายไปก่อนครับตอนนี้
วิ่ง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 
โอเคยังพอได้อยู่นะ ได้ ได้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะตอนนี้คือเราลดอย่างเดียวเลยทุกคน ได้ไม่เพิ่มเลยนะ โอเคมาละไปสองพันแปดแล้วกันนะครับเหมือนเดิม อัดเลยทุกคน นี่ ไม่นานไม่ดีนะ โอเคโอเคพอได้อยู่พอได้อยู่เอองี้เอ้า โคติดไข่ไม่อีกโอเคไม่เป็นไรครับมาอย่างน้อยตอนนี้ก็ดีดขึ้นกลับมาที่สองพันได้นะ มาสองพันสี่ตอนนี้ได้เพิ่มเท่าไหร่ สองพันสี่เอ้ยโอเคเป็นสองพันเก้าครับผมมาต่อเลยต่อเลย แปดร้อยสวยสี่ร้อยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ มามามาอีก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 โอ้โหไปแล้วว่ะทุกคน อืม แต่เริ่มลดดีแมวแมว โหลดอย่างเดียวเลยว่ะตรงนี้ โอ้ไข่ก็ไม่เข้าแล้วก็ไม่เข้าเหลือพันเจ็ดเองเหลือพันห้าโอ้โหอย่าลดรัวอย่างนี้ดิแมวดิ เชี่ยลดอย่างเดียวเลยว่ะทุกคนเหลืออยู่พันแปดโอเค มา เอากลับคืนมาให้ได้ผมตอนนี้ ไอ้ตอนแรกผมได้สามพันมาแล้วนะ โอเคไข่หลุดครับผม รอไข่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยยิงพวกลานะ โอเคสวยงามได้อยู่ โอเคได้แปดร้อยครับมากลับมาสองพันสี่ละไป ล้านนี่ไงมาหกร้อยสี่สิบ
มาถึงแล้ว
ไปตอนนี้สามพันนะผมขึ้นมาหนึ่งพันละไปผมคิดต่อเลยทุกคน ต้องต่อเนื่องนะครับแบบนี้ โห เหยียบ โอ้โหรถอย่างเดียวเลย ลองรถอย่างเดียวเลยตรงนี้นี่ไงมาแล้วทุกคนสวยงามครับมาเท่าไหร่ เท่าไหร่มาดีแปดร้อยโอ้แปดร้อยเองเหรอจริง โอ้ไม่คุ้มเลยแบบนี้ ไม่เลยแถมลดลงอย่างเดียวเลยอะไรวะเนี่ย โอเคขออัดสุดเลยนะทุกคนแถม เพิ่มไปสิบด้วยอ่ะสองสิบเลย สวยมาครับ โอ้ร้อยเดียวร้อยเดียวไม่เรียกมานี่ไงพันแปดกับเอเลี่ยนครับผมโอเคโอ้หวังได้อยู่เว้ยเมื่อกี้เอเลี่ยนมาให้นะครับ ลดดีแล้วตอนนี้ เชื่อหุ่นพาสวยอีกแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ได้จากเอเลี่ยนมาแล้วผมโอเคก็ดีกลับมาที่สามพันได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะผมตอนนี้ โอ้ยเชื่อเมื่อกี้ก็เกือบลดอีกแล้วนะครับแต่ก็โอเคดีกลับมาแล้วนะผมก็ถือว่าสวยงามแล้วงั้นขอจบคลิปจะพี่ที่นี่ก่อนแล้วกันนะผมเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ผมในคลิปหน้าสวัสดีครับบาย